สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า มาพบกันอีกเช่นเคยนะพี่น้อง พี่น้องคือตอนนี้เงียบหายไปโดนมากพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้กลับมาดีขึ้นแล้ว แล้วก็อยากจะมาระบาย อยากจะมา เอ่อมีเรื่องเว้ามีเรื่อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร หัวข้อแม่ต่ายขึ้นว่าอืมฉันถูกสามีฝรั่งเอาเปรียบ อืมหาแล้วคนก็สิสงสัยว่าตอนนี้สถานภาพแม่ตายหรือว่าอะไรยังไงเป็นยังไงนะคะ คือแม่ตายตอนนี้สถานภาพ อ่า จะโสดโสดโสดแล้วว่าซั่นเถาะคือโสดแล้วนะพี่น้อง อืมก็คือแม่ตายกับสามีนี่ก็คือ ก็อันนี้ก็สิบ่ลงลึก detail อะไรยังไงนะคะ ลงลึก detail เราจะเอาไป step หน้าเอาไปคลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อรอฟังรอติดตามรับชมกันนะคะ อันนี้คือแม่ตายสิเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างคือหุ่นขึ้นหัวข้อนี้แม่นบ่พี่น้อง คือ ฉันถูกสามีฝรั่งเอาเปรียบ คือแม่ตายนี่ใช้ชีวิตอยู่สวีเดนมา เก้า ปี ปีนี้ปีที่ สิบ นะคะ ก็ก็ก็พูดถึงอืมพูดถึงถ้าจะว่าอย่างนั้นเลยซะทีเดียวมันก็คือซีบ่แม่นเป็นการอ่า ใส่ร้ายเขาคือเป็นการเว้าให้เขาคักโพดเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่ตายก็สิขึ้นหัวข้อแบบนี้ซื่อๆนะคะ อืมคือประมาณว่าแม่ตาย พี่น้องเคยได้ยินเรื่องเรื่องที่เขาว่าคำคำสุภาษิตที่เขาเคยเว้ากันว่าว่าพ่อแม่รังแกฉัน อันนี้ก็คือกันสามีรังแกฉัน เป็นยังไงฮู้จักบ่พี่น้อง คือแม่ตายนี่มาอยู่นี่คือ ให้สามีทำทุกอย่าง ทำอะไรไม่เป็นอะไรยังไงเลยพี่น้อง ยกให้สามีเฮ็ดทุกอย่างเพราะว่ามาเดือนแรกเดือนที่สองแม่ต่ายท้องแม่ต่ายก็ตั้งท้องแม่ต่ายก็ด้วยความที่ไว้เนื้อเชื่อใจด้วยด้วยความที่รักเขาก็ให้ทุกอย่างให้ทำทุกอย่าง ให้เธอเป็นทุกอย่าง ให้เธอได้ มีสิทธิ์ทุกอย่างในตัวฉัน อืม แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ต่ายบ่เคยคิดเลยว่าอยู่มาวันหนึ่ง วันนี้วันวันปีที่สิบ แม่ต่ายสิมาเจอแบบนี้แม่ต่ายสิมาถึงจุดที่หัวใจแม่ต่าย ต้อง มันสิ้นสุดนะพี่น้อง มันสลุดมันสิ้นสุด หัวใจสิ้นสุด หัวใจ หัวใจ คือแม่ต่ายบอกกับตัวเองว่าแม่ต่ายไม่เอาอย่างนี้อีกแล้วแม่ต่ายเหนื่อยแม่ต่าย ไม่อดไม่สู้ไม่ทน ไม่ทนอีกแล้ว เออแม่ต่ายก็ ดำเนินการ ดำเนินเรื่องยานู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้แม่ต่ายก็สิมาเว้าให้ฟังมาสิเว้าเป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยสัมผัสสามีฝรั่งแล้วก็ อยากได้สามีฝรั่งจนโตซันคิดว่าสามีฝรั่งจะพาท่านไป คือชีวิตจะโรยด้วยโรยด้วยกลีบกุหลาบ เออแมนสำหรับบางคนบางท่านที่เขาวาสนาดีที่เขาดีนู่นนี่นั่นเนี่ยก็อาจสิแมนพี่น้อง แต่ว่า จะต้องเข้าใจโลกมนุษย์ดิพี่น้อง ไม่มีมนุษย์คนไหน ไม่มีใครผู้ชายคนไหน ไม่มีใครอะไรยังไงในโลกนี้ที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีบ่มีเลยพี่น้อง แม้แต่ตัวเฮาเองเฮาก็ยังบ่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮาก็ยังมีหม่องด่างหม่องดำหม่องบ่ดีหม่องนั่นนู่นนี่นู่นนะเนาะพี่น้อง ตัวเขาก็เหมือนกันตัวสามีก็เหมือนกัน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะเขาที่ ไม่ดีทำให้เราต้องมาเจอวันนี้ เราก็ไม่ได้ดีมากมาย ที่ คือต่างคนต่างไปกันไม่ได้ ก็จึงมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง อืมแม่แต่ก็บ่ได้โทษเขาซะทีเดียวกับ แต่ว่าตัวตัวเองเนี่ย ตัวเองรู้ตัวเองดีว่าตัวเองทำทุกอย่างทำทุกอย่างในบ้านเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง เป็นอีแจ๋วฮอด เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่าง เป็นช่าง เป็นแม่บ้าน เป็นคนตัดหญ้า เป็นคนขุดสวน เป็นคนเป็นทุกอย่าง เป็นคนให้กับข้าว เป็นทุกอย่าง ทุกอย่างอีหลีพี่น้อง ตัวแม่ต่ายเองแม่ต่ายแม่ต่ายไม่เคยดูถูกตัวเอง แล้วก็ไม่เคยที่จะไม่ชื่นชมตัวเองแม่ต่ายเป็นคนที่ชื่นชมตัวเองตลอดเวลาแม่ต่ายเป็นคนดีแม่ต่ายเป็นคนเก่ง อืมสำคัญสำคัญแม่ต่ายเป็นคนดี ดีดีคักพร้อม แม่ต่ายจะชื่นชมตัวเองและจะบอกรักตัวเองทุกวันว่าเจ้าเป็นคนดี เจ้าเป็นคนดีนะตาย เจ้าเป็นคนดี เจ้าเป็นคนกตัญญูเจ้าเป็นคนช่วยเหลือคนอื่น เจ้าเป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบคนเลย นี่คือตัวแม่ต่าย และแม่ต่ายและแม่ต่ายเป็นคนที่ชื่นชมตัวเองตลอด อืมฮาลางคนก็ว่าว่าเจ้าคือบ่ให้คนอื่นชื่นชม คนอื่นก็ย่องข่อยอยู่แต่ว่าข่อยก็ย่องเจ้าของ เพราะว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ที่เขาเรียกว่าอย่างพี่น้อง ชื่นชมตัวเองก่อน แล้วคนอื่นก็จะชื่นชมเราสิเป็นประมาณนี้ไหมพี่น้อง เออแม่ต่ายยอมรับอีหลีว่าตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงตอนนี้ ตอนตอนปีใหม่แม่ต่ายอ่าแชมปาภาษาไทยว่าอย่างอ่า be strong นะแม่พี่น้องแม่ต่ายแม่ต่ายอ่าอดทน อดทนกับเรื่องใบขับขี่ตอนนี้แม่ต่ายมีใบขับขี่มีรถแล้วได้รถตามใจปรารถนาแล้ว เออแม่ต่ายสิบิน สิบินไปนำในโลกกว้างที่แม่ต่ายถูกครอบถูกง่ำมาตลอดมาตลอดเก้าปี คือ สาเหตุที่แม่ต่ายบอกว่า เอาเปรียบเป็นบ่คือเขาก็บางบางคนก็บอกว่ามองว่าดีดิพี่น้อง สามีไม่ให้ทำอะไร สามีให้อยู่บ้าน สามีให้เลี้ยงลูก สามีไม่ให้เจอโลก อะไรยังไง สามีให้อยู่ตรงนี้ เออถามว่าอีกมุมหนึ่งมันก็เป็น มันก็เป็นดาบสองคมเด้เออ ดาบสองคมอย่างว่าตีคุณจะไม่ได้รู้โลกภายนอกเลย คุณจะไม่ดูรู้เรื่องโลกกว้างเลย ซึ่งตอนนี้แม่ต่ายเจอและแม่ต่ายเป็นและแม่ต่ายประสบอยู่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ต่ายเชื่อมั่นในตัวเองและแม่ต่ายคิดว่าแม่ต่ายต้องผ่านไปให้มันได้แล้วก็แม่ต่ายอยากฝากเพื่อนๆทุก ๆ คนที่กำลังเจอสถานการณ์คือจังแม่ต่ายสู้ลุกขึ้นสู้ อย่าท้ออย่าถอย ทน อดทน อดทนหมู่เจ้าต้องคิดว่าหมู่เจ้ามาฮอดมื้อนี้ได้จังไดหมู่เจ้า เออหมู่เจ้าหมู่เจ้าเก่งมาฮอดมื้อนี้แล้วหมู่เจ้าต้องเก่งต่อไป แล้วก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้อง อืมเดี๋ยวแม่ต่ายสิมี อี พี ออกมาหลายๆหลายๆนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังบ่ทันได้รู้จักแม่ต่ายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแม่ต่ายไว้นะคะ แล้วหมู่เจ้าสิรู้จักเรื่องเล่าชีวิตมาดามในต่างแดนว่าเป็นจังใดว่า ว่าลำบาก ว่าต้องสู้ต้องอดทนส่ำใดที่สิมายืนจุดนี้ได้พี่น้องบ่แม่นเรื่องง่าย แล้วมันก็บ่แม่นเรื่องยาก อืมสำหรับ ทุกๆอย่าง ใจเป็นใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเด้อพี่น้อง ทุก ๆ อย่างถ้าใจถ้าใจสู้สักอย่างเนี่ยแม่แต่ว่าคิดคิดว่าทำได้ทำ ทำได้เฮ็ดได้ สู้ไปได้ด้วยตัวเองนะพี่น้อง เออ เดี๋ยวแม่ต่ายณตอนนี้ถ้าสำหรับท่านบางท่านบางคนที่ที่ที่ยังบ่รู้จักตัวแม่ต่ายดี ก็อาจจะคิดว่า โอ้อียายนี่คือเอาเรื่องครอบครัวของตัวเองมาขายเรื่องอะไรมาขาย แต่ว่าแม่ต่าย คือ เอามาแชร์ประสบการณ์สำหรับคนที่อยากอยู่เมืองนอกสำหรับคนที่อยากรู้ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหาลางคนก็บอกว่าป้าชีวิตเจ้าคือสวยหรูเจ้าคืออย่างนั้นนี่นู่นอยู่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด มันมีบางมุมบางอย่าง ถ้าเจ้าบ่ได้มาอยู่ในเฮียนข่อย เจ้าก็สิบ่ฮู้ว่า มันเป็นจังใดอหย่างจังใดแม่นบ่พี่น้อง มันมีอีกหลายอย่างตื้นลึกหนาบางที่มัน บอกคนอื่นไม่ได้ ที่มันไม่สามารถไปพูดให้คนอื่นฟังได้ว่า เราเกิดเฮาอีกเกิดอิหยังขึ้นเฮาเป็นอีหยังขึ้นเรื่องของเฮามันเป็นจังไดหั้นนะพี่น้อง เออ นี่ล่ะ ก็ถึงเป็นการเตือนเป็นการบอกพี่น้องว่า นี่ สามีเอาเปรียบเอาเปรียบเพราะว่าเขาบ่ได้ให้ เขา เขาบ่ได้เปิดโลกทัศน์ให้เฮาเขาบ่ได้เขาบ่ได้ เฮาเชื่อใจเขาเพราะเฮาฮักเขาเพราะเฮามีลูกนำเขา แล้วเฮาอยากอยู่นำเขาเฮาอยู่แต่ในนำเขาเฮาอยู่แต่กรอบหม่องนั้นแล้วเฮาสิบ่ได้ไปเจอโลกภายนอกเฮาสิบ่ได้ไปเจออีหยังอีกมากมายแล้วเฮาสิอยู่แต่ตรงนั้น แล้วโลกทัศน์แล้วมุมมองเฮาสิอยู่แต่ตรงนั้นแล้วสุดท้ายเฮาก็สิเป็นคนอยู่แต่หม่องนั้น แล้วมื้อนึงถ้าเขาทิ้งเราถ้าเราทิ้งเขา เช่นเดี๋ยวนี้เฮาสิบ่รู้จักโลกกว้างเฮาสิบ่จักอะไรใดๆเลย คือกันกับแม่ตายที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ว่าแม่ตายเชื่อมั่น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 อย่าของว่าแม่ตาย ผ่านไปผ่านไปให้มันได้ แล้วก็จาก อี พี นี้ถึง อี พี ตอนต่อไปต่อไปต่อไปที่แม่ตายสิเว้าให้หมู่เจ้าฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไปติดตามแม่ตายจากนี้ถึงตอนนั้น แล้วเฮาสิมาคุยกันว่า ชีวิตแม่ตายเปลี่ยนแปลงไปอะไรจังได แล้วก็จังสิมาเว้ากันอีกเทื่อนึงนะคะมื้อนี้ อี พี นี้แม่ตายก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ตายสิมี อี พี หน้าต่อไปต่อไปเรื่อยๆว่าชีวิตแม่ตายสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆว่าสิเป็นจังไดนะคะมื้อนี้แม่ตายสิกล่าวคำว่า สิกล่าวคำที่แม่ตายเคยบอกแฟนคลับแม่ตายทุกๆคน ว่า คือ บุญรักษาทุกกูทุกคน คือคิดดีทำดีเท่านั้น แล้วมันสิมันสิได้ดีคันเฮาเป็นคนดีเท่านั้นเฮาเชื่อมั่นว่าเฮาเป็นคนดีเท่านั้น แล้วเฮาสิมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแม่ตายเชื่อจังซั่นพี่น้องมื้อนี้แม่ตายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเป็นคำที่แม่ตายเว้าตลอดเว้าอยู่ตลอดตลอดตลอดนี่ล่ะคือฝากพี่น้องไว้บุญรักษาทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าลืมแม่ตายแม่ตายฝากแม่ตายแม่ตายตัวน้อยๆนี่ล่ะเอาไว้ในอ้อมแขนของพี่น้องเอาไว้ในอ้อมกอดของพี่น้องทุกผู้ทุกคนฮักหน่อยๆแต่ว่าฮักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อฮักแม่ตายซอยสนับสนุนแม่ตายให้แม่ตายมีชีวิตที่สตรองแล้วก็อยู่ในอ่า แม่บ้านต่างแดนนี่ได้ ให้สู้ให้ซ้นให้อยู่ในนี่ได้ ไป ให้รุ่งให้รุ่งให้รุ่งให้ได้นะพี่น้องขอให้พี่น้องพี่น้องสนับสนุนแม่ตายในเด้อโอเคมื้อนี้แม่ตายต้องลาไปก่อนพ้อกันไหมในในคลิปหน้านะคะมื้อนี้แม่ตายสิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ